สายพันธุ์นี้ อย่าตีเด็ดขาด ฟังรู้เรื่องเชื่อฟัง สอนครั้งสองครั้งจำแต่อย่าตี เป็นหมาที่ชอบอยู่กับบ้านไม่ชอบเที่ยว ไม่ชอบให้ใครวุ่นวายชอบอยู่เป็นสัดเป็นส่วน ขี้เล่นก็จริงแต่ปล่อยให้เล่นกับใครไม่ได้เพราะเขาชอบความเป็นส่วนตัวสูง เหมาะสำหรับเฝ้าบ้าน หน้าอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับเฝ้าบ้าน ไม่เหมือนพิทบูลพิทบูลทะลุยทุ่งขึ้นเขาลงห้วยต้องพิทบูล แต่ถ้า หน้าอย่างเงี้ยไม่ ไม่ชอบ ไปอย่างเงี้ยนะ ชอบอยู่กับบ้านเฝ้าบ้าน รักบ้านหวงบ้านหวงทรัพย์สินหวง เจ้าของ ชอบนอนเป็นส่วนตัวชอบอยู่ส่วนตัว ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ขึ้นผื่นแล้ว ความที่ร้อน ต้องแช่น้ำช่วงนี้ต้องทนไปก่อน ปกติขนเขาจะมันวาวสวยตัวเนี้ยพันธุ์นี้ขนจะสวย ทำไมนั่งงั้นน่ะหน่อย รอบนี้ท้องใหญ่มากๆเลยเนาะ หืมท้องโต ท้องโตมาก นั่งละพักผ่อน <laughs>